ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับมาอัปเดตนะครับแล้วก็มารายงานให้ทราบนะครับหลายคำถามนะครับที่ถามมานะครับว่าตลาดวัดศรีเมืองนะครับอำเภอท่าใหม่ ตำบลทุ่งเบญจานะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับผมวันนี้เปิดให้บริการนะครับมีผลหมากรากไม้นะครับตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับที่ฮอตๆในช่วงนี้นะครับผมมาวางจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะไปรับมาจำหน่ายแล้วก็ หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาปลีกราคาส่งนะครับที่นั่นมีให้บริการนะครับผมตลาดวัดศรีเมืองนะครับไปไม่ถูกปักหมุดเลยครับตลาดวัดศรีเมืองนะครับอำเภอท่าใหม่ ตำบลทุ่งเบญจาจังหวัดจันทบุรีนะครับผมปักหมุดไปเลยนะครับ อ่ะช่วงนี้นะครับผมมีผลไม้มาขายแน่นอนครับยุทธพงศ์ต้องมีราคามาให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับคร่าวๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลานะครับยุทธพงศ์จะอัปเดตให้เลยนะครับผมก่อนอื่นฝากทุกท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุย สอบถามนะครับได้นะครับผมหากตอบได้ผมก็จะตอบหากตอบไม่ได้ก็จะเก็บไว้นะครับหรือพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีความรู้ก็ให้ความรู้เช่น ให้ความรู้เข้ามาได้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม พร้อมแล้วนะครับไปกันเลยนะครับ หมอนทองสวยๆนะครับผมหมอนทองสวยๆนะครับโลละ อ่าโลละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับยกเข่งนะครับผมยกเข่งนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สี่สิบกิโลขึ้นไปนะครับสี่สิบกิโลขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมสำหรับราคาหมอนทองนะครับผมเหมายกเข่งเริ่มต้นสี่สิบกิโลขึ้นนะครับขายปลีกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านผู้ชมครับขายปลีกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพวงมณีนะครับ ขายส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ พวงมณีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี้ยกเข่งนะครับ แล้วก็กระดุมนะครับอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า นะครับผม นี่คือราคาส่งนะครับแล้วก็นกกระจิบนะครับอยู่ที่เก้าสิบนะครับผมขายปลีกหนึ่งร้อยสิบบาทครับท่านผู้ชมครับก็นี่คือราคาที่ตลาดนะครับมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้ทราบครับว่ามี ขายกันแล้วนะครับตลาดนี้นะครับเปิดแล้วนะครับตลาดวัดศรีเมืองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม